สวัสดีค่ะ เข้าป่าหาเห็ดกับพวกเรานายพรานอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะพามาเก็บเห็ดตับเต่าค่ะ นี่เราเจอสองดอกนะทุกคน นี่ นี่ นี่นะคะ นี่ทางนี้มีอีกดอกหนึ่งนะคะ ทุกคน ดอกเบ้อเริ่มเลย หนามด้วยนะคะ ทางนู้นมีอีกไหมพี่ อู้ นั่นดอกหนึ่งพี่บอย ทุกคน นู่นดอกหนึ่ง แล้วก็มีเห็ด เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ แล้วมีเห็ดยูคาด้วย นี่เห็ดยูคา อันนี้เห็ดตับเต่านะทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเราเก็บดอกนี้ก่อนนะคะ นี่ อุ้ย ดูสวยๆ เลยค่ะ เก็บเห็ดกับพวกเรานะคะ ดูเห็ดยูคาขมกับเห็ดทามมันอยู่ด้วยกันเลยทุกคนดูดิ เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าตรงนี้ เดี๋ยวนะ ใส่ตะกร้าก่อน เอ้ย พวกเราจะมุดพาทุกคนเข้ามาเก็บนะคะ นี่ สดๆ เลยนะคะ วันนี้คนเต็มป่าเลยนะคะ ทุกคน นี่ เต็มป่าเลย หมานใครหมานมันนะคะ นี่ นี่ ตับเต่า อู้ ดูนายพรานของเราได้มา อู้ย นะคะ อันนี้ยังไม่เก็บ นี่เราเก็บ อึบ นี่อะ นี่อะนะคะ ทุกคนเยอะมาก เอา เราจะออกไปยังไงอะ มือเดียว ตะกร้าไม่ได้เอามา เดี๋ยวนะคะ อึบ อึบ นี่นะ อึบ โอ้ย ไกลจัง มีอีกไหมทางนู้นอะ หมดแล้วเหรอ ทางนู้นนี่ ข้างบนนี่
ขึ้นไปแล้ว
เอาเหรอ โอเค โอเค นะทุกคน นี่ดูผลงาน มันอยู่ด้วยกันเลยนะคะ เห็ดขมกับเห็ดหวานนะ <coughs> เดี๋ยวเรา <coughs> ใส่ตะกร้าก่อน เราจะไปข้างหน้าอีกนะคะ ทุกคนดูป่านี่กำลังดอกเล็กนะ อันนี้เห็ดตับเต่านะคะ อันตรงนั้นน่ะ เห็นไหม อันนั้นเห็ดยูคา เห็ดขม เกิดใกล้ๆ กันอีกแล้วนะ นี่เราจะเก็บดอกนี้ก่อน เฮ้ย กำลังแสบเลย ใส่ตาเอา นี่ ทั้งขมทั้งเห็ดเผิ้งทามปนกันเลยนะคะ เลยบอกมันอยากเกิดใกล้กัน เอาไปเก็บทางนี้อีก นี่นะคะ อันนี้เห็ดขม นี่ อยู่ป่าเดียวกันนะคะ เกิดปนกันเลยค่ะ นี่ คนเต็มป่านะคะ มาป่านี่เสียงดังบ่ได้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปต่อข้างใน อู้ ดอกกำลังงาม ใช่ เฮ้ย สวย ได้อีก
ไปทางนู้น
ทางไหน
เลาะไปนี่
ทางนู้นนะ ไป เราจะไปทางหน้าแล้ว กำลังดอกหน่อยๆ ดอกใหญ่เขาเก็บไปหมดแล้ว มาบ่ทันเขา เบิ่ง นี่กำลังขึ้นเลย เห็ดตับเต่า มา เก็บให้มันหมดนี่ อึบ กำลังแสบเลยนี่ นี่บ่ นี่ อู้ นี่น้อยๆ อยู่ ปล่อยไว้ ไป ทุกคน เรามาเจอเห็ดเผิ้งหวา เห็ดเผิ้งหวาน มันมีอยู่ดอกหนึ่งนี่ หาหมู่มันแล้ว หาหมู่มันแล้ว พี่บอย หาหมู่มัน หมู่มันอยู่ไส นี่ดิ ห้อยเขาเก็บไปเห็นแต่ขา นี่ โอ้ เขาเก็บตัวดอกใหญ่มันไป เขาจ่งดอกน้อยไว้ให้เฮา เฮ้ย เอาไปร่วมกัน มีเห็ดเผิ้งหวานค่ะ เห็ดเผิ้งหวานดอกแรกของปีนะคะ ปีนี้กำลังพ้อค่ะ นี่ เขาใส่กะต่าไว้ เอ้ย หาหมู่มัน ป๊าด เห็ดเผิ้งหวาน เบิ่ง ข้อยย่างจนเมื่อย อุ้ย มีดอกน้อยมันนำ เบิ่ง ย่างจนเมื่อยมาพ้อ โอ้ย ดอกบักใหญ่เลยว่ะ มา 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 กลับบ้านเฮา ป๊าด พี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน เอาดอกน้อยมันนำ นี่ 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 ดอกน้อยมัน เห็นบ่ ดอกน้อยไปนำ พู้น มีบ่ พู้น ไป เอ้ย มีหมู่มันบ่นอ หือ มันคือเกิดส่ำนี้ มันอาจจะมีหมู่มันหลายๆ เนาะ อู้ ได้แกงเห็ดเผิ้งหวาน นี่ ดอกที่สองของป่านี่ ปีนี้เฮากำลังได้เด้อ ใส่ตา ใส่ตา เอ้ย เต็มเลย เต็มเลย นี่ นี่ เอ้ย อุ้ย ดอกบักใหญ่อยู่ นี่ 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 ดอกนี้ ดอกน้อย ดอกน้อย นี่แม่นบ่ ใช่ไหมล่ะ
จัก อย่าไปเสี่ยง
ใช่ ใช่ มีอีก มีอีก อุ้ย อึบ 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 อุ้ย ดึงยากเลย เฮ้ย นี่ ผู้ดอกหนึ่ง ผู้ดอกหนึ่ง เก็บมา เก็บมา เมื่อยแล้วพี่น้อง กลับบ้านเฮาบัดนี้ เต็มตาแล้ว เทิงเห็ดเผิ้งหวาน เทิงเห็ดเผิ้งทาม เทิงเห็ดขม ไป หมดเวลาแล้ว เที่ยงกว่าแล้ว